ท่านมีหน้าที่ของท่านก็เป็นหน้าที่ของท่าน
อืม ค่ะ
นะครับก็ได้ยินมาว่าบางคนเออถ้าเกิดหมดวาระไปแล้วก็ไม่ควรจะเสนออะไรไงผมไม่ทราบก็ว่าไปตามกฎหมายถ้าตามกฎหมายท่านยังมีสิทธิ์เสนออยู่
อืม ค่ะ
ท่านก็มีสิทธิ์เสนอ
ค่ะ
นะครับ อันนี้อันนี้ผมผมคงไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากฎหมายมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาถ้าเขามีสิทธิ์เสนอเขาก็มีสิทธิ์เสนอแต่ถ้าเขามีสิทธิ์เสนอก็เดี๋ยวก็ว่ากัน
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับส่วนเรื่องของการเกมต่อรองหรือว่าอะไรอยู่ข้างหลังผม
อืม
ผมไม่อยากมองลึกไปขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเองก็มีความปรารถนาดีกับประเทศชาติก็อยากให้การที่บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสและก็ชอบธรรม
ค่ะ อืม
นะครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมาเลย เพราะว่าตอนเนี้ย เอ่อ ท่านเองแล้วก็ประเทศกำลังเดินหน้าต่อไปได้
กำลังเดิน
อย่างเงี้ยเอ่อ
ครับ
ท่านอยากจะพูดอะไรไปถึงคนอีกฝั่งที่เขามองว่าเราอาจจะไม่ถูกใจหรือทำอะไรไม่ถูกใจเขาไหมคะ?
ผมเชื่อว่าการที่เราเข้าสู่การเมืองเนี่ยผมว่าจะทำให้ทุกอย่างถูกใจทุกคนเนี่ยเป็นไปได้ลำบาก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ขอให้มั่นใจในในรัฐบาลนี้ภายใต้การนำของผมเนี่ยว่าเรา ยึดมั่นกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก นะครับแล้วก็มีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ นะครับส่วนเรื่องของการตรวจสอบเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
นะครับถ้าท่านท่านท่านสังเกตถ้าเกิดท่านถามผมเมื่อไหร่ก็ตามทีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อภิปรายไม่ไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติหรืออะไรผมก็พร้อมที่จะเข้าไปตอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ให้เกียรติทางด้านสภาตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่
ค่ะ
ที่เราเข้าสู่เข้าสู่การเมืองแล้วมันต้องมีทั้งนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการ นะครับเราทราบดีอยู่แล้วตรงนี้นะครับแล้วก็มีองค์กรอิสระที่เข้ามากำกับตรวจสอบดูแลเพื่อให้
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยความ ชอบธรรมนะครับก็อย่าอย่าอย่าไปบอกว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าหรือว่าอะไรเลยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ที่มันที่มันมาอย่างนี้แล้วมันก็ต้องมันก็ต้องให้ความกระจ่างกันไป
ค่ะแต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยคือท่านนายกก็ทำงานเริ่มจากก้าวเข้าสู่ปีนึงอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยสถานการณ์การเมืองในเรื่องที่จะพุ่งเป้ามาที่ตัวท่านนายกเนี่ยมันอาจจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นตรงนี้เนี่ยท่านนายก
อืม
จะ พร้อมที่จะเตรียมรับมืออะไรยังไงบ้าง
ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามามันก็ต้องพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับจะเป็นปีที่หนึ่งหรือว่าเป็นที่เดือนที่แปดเดือนที่เก้ามันมันก็เหมือนกันทุกวันนะครับมันก็ มันก็มีภารกิจที่มันต้องทำแล้วก็มีเรื่องที่คน ที่ฝ่ายที่อาจจะชอบหรือไม่ชอบเรื่องการกระทำของเรานะครับแต่ว่าก็ขอยืนยันในความตั้งใจจริงแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ท้อถอยอะไรนะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับธรรมดาอยู่แล้ว
ค่ะ เรื่องการชี้แจงภายในสิบห้าวันนี้ท่านนายกตั้งให้ใครเป็นหัวหน้าคณะชี้แจงหรือเป็นหัวหน้าทีมอะไรยังไง
ยังเลยครับเดี๋ยวต้องเดี๋ยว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 ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับต้องต้องไปดูมติกันว่าออกมายังไงออกมาหกต่อสามใช่ไหมครับให้ให้ให้รับเรื่องห้าต่อสี่ไม่ ไม่ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งไปดูเนื้อหาจริงๆยังไม่ได้อ่านนี่เขาส่งมาให้อ่านผมยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ยเขาส่งมาเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ยังไม่ได้อ่านเลย
ท่านคะจะให้กำลังใจตัวเองกับให้กำลังใจ แรงที่สนับสนุนท่านยังไงคะ
อ๋อผมผมผมว่าผมว่าผมว่าตัวผมเองผมผมว่าผมว่าคงไม่ต้องให้นะครับเพราะว่าผม
ค่ะ
เราอายุขนาดนี้เราผ่านวิกฤตมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่าผมว่ายังไง ตรงนี้ไม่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 มีปัญหาแล้วครับ แต่ส่วนที่คนที่
ค่ะ
support
ค่ะ
ก็ก็ก็ขอให้มั่นใจว่าว่าผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำงานให้ผมอยู่ก็ทราบดีอยู่ตรงนี้ว่าผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าเราก็เป็นมืออาชีพเราก็พร้อมที่จะต้องที่จะต้องตอบข้อสงสัยอะใช้คำนี้ดีกว่านะครับ
ค่ะ
ก็ไม่อยากให้คิดเป็นอื่นนะครับอย่าไปคิดให้มันลึกเกินไปเลยดีกว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับมันมันไม่มีความสบายใจหรอก เชื่อว่าทุกคนก็มีความปรารถนาดีกับประเทศทั้งนั้นแหละนะครับ
กำลังใจสำคัญของนายกในช่วงเวลานี้คืออะไรคะ
ไม่กำลังใจสำคัญของผมในช่วงเวลานี้ก็คือ คือถ้าเกิดมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าเรื่องของมันไม่ต้องการ motivation หรือไม่ต้องการกำลังใจหรอกนะครับ การที่เรามาสู่เวทีการเมืองผ่านการเลือกตั้งที่ชอบธรรมนะครับ ผ่านการตั้งรัฐบาลสามเดือนมาอยู่ในที่นี้ประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วใช่ไหมครับ ผมเชื่อมันเห็นถึงเรื่องของความเดือดร้อนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ถึงแม้จะ สิบห้า วันแล้วมีการตัดสินแล้วมีการพิจารณาอีกอะไรเงี้ยทุกๆวันเนี่ยมันก็มีความหมาย
อืม
นะครับ ทุกวันก็มันผมว่าทุกคนมีความเดือดร้อนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการทั้งหลาย หรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องอะไรที่ที่ผมต้องมีหน้าที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่ปัญหาที่มันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มันเราเราต้องเป็นผู้ใหญ่พอที่เราเราต้องแบ่งแยกให้ถูกแก้ไขปัญหาก็มีทีมแก้ไขปัญหาเราก็เข้าไปชี้แจงเราทำได้พรุ่งนี้กับพรุ่งนี้ก็มีภารกิจเสาร์อาทิตย์นี้ก็ภารกิจก็จัดเต็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการคิดไม่ต้องการกำลังใจพิเศษจากใครอะไรทั้งสิ้นไม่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 ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เขาสะกิดหลัง